เป็นกลุ่มคนวัยรุ่นอายุน้อยแล้วก็โด่งดัง มันเลยทำให้กลุ่มเด็กฮอตจากลิเวอร์พูลนะครับถูกขนานนามว่า Spice Boy โดยปริยายครับ พวกเขาไม่ใช่เป็นแค่นักฟุตบอลอีกต่อไปครับ แต่เปรียบได้กับเป็นเซเลบริตี้ลงข่าวหน้าหนึ่ง และไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลด้วย เรื่องนอกสนามเป็นส่วนใหญ่ครับ ไอ้นักเตะพวกนี้ทำตัวเหมือนเป็นนักร้อง pop star ไร้สาระ ติดหล่อติด act ติดเท่เกินพอดี และกลายเป็นผลเสียต่อผลงานในสนาม จริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาสนใจการขึ้นปกนิตยสารมากกว่าสนใจผลงานบนตารางคะแนนด้วยซ้ำไป และภาพที่มันถูกจำไปมากกว่านั้นคือภาพของเจมี่ เรดแนปใส่แว่นตาดำเท่ระเบิดเลยครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista ครับเดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ยุคกลางทศวรรษที่ 90 นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเคยมีช่วงเวลาที่มันน่าสนใจมากๆครับ เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายจากยุคสมัยฟุตบอลอังกฤษโบราณก้าวขึ้นสู่ยุคสมัยของฟุตบอลสมัยใหม่นะฮะ และมันก่อกำเนิดให้กับกลุ่มนักเตะกลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งถ้าเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยคุ้นชื่อกันอยู่แล้วครับ นั่นคือกลุ่มของ Spice Boy ครับ ว่านี่คือแก๊งนักเตะผู้มีความเท่แต่ว่ามาก่อนกาลไปนิดหนึ่งครับ เรื่องราวเหล่านี้เริ่มต้นกันในยุคของการเปลี่ยนถ่ายครับ อย่างที่ผมเกริ่นให้ฟังนะครับ สมัยก่อนเนี่ยหลายๆสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมของฟุตบอลอังกฤษครับ เริ่มมีนักเตะต่างชาติเข้ามาสร้างสีสันมากขึ้น นักเตะแต่ละคนก็เริ่มมีความเป็นซูเปอร์สตาร์มากขึ้น ได้รับความสนใจจากสังคมจากสื่อมากกว่า หรือเทียบเท่ากับเกมของฟุตบอล ตัวอย่างที่มันชัดเจนก็คือเดวิดเบคแฮมครับ อันนี้เราไม่ต้องไป หาเหตุผลอะไรมาคัดค้านนะครับ เบคแฮมเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างแท้จริง เดิมทีนะครับฟุตบอลอังกฤษมันก็จะขับเคลื่อนด้วยกลุ่มนักเตะพละกำลังสูง แข็งแกร่งดุดัน kick and hope เตะไปแล้วไปวิ่งชนกันนะฮะภาพลักษณ์มันเลยแบบดูเป็นเรื่องของกลุ่มคนที่ดุเดือดก้าวร้าว บางคนถึงกับแสดงตัวตนแบบนี้ออกมาอย่างชัดเจน อย่างเช่นวินนี่โจนส์นะฮะฉายาไอ้โรคจิต จูเลียนดิกส์นะครับแบ็กซ้ายขาโหดของเวสต์แฮม หรือสจวตเพียสนะครับกับฉายาเจ้าไซโค ผู้นี้คือตัวแทนสัญลักษณ์ของฟุตบอลอังกฤษในยุคเปลี่ยนถ่ายปลาย 80 ต่อ 90 ครับ แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมอย่างที่บอกไปครับ เริ่มมีนักเตะต่างชาติเข้ามามากขึ้น เทคนิคที่ใช้ในสนามก็เริ่มดูแพรวๆมากขึ้นนะฮะเราได้เห็นสไตล์ที่มันแตกต่างจากนักเตะท้องถิ่น เอริกคานโตนาเข้ามาสร้างความฉุดฉาดทั้งในผลงานและก็การแต่งตัวคอปกตั้งอย่างเท่ จานฟรังโกโซล่าตัวเล็กพริกขี้หนู ล้มล้างความคิดที่ว่าเฮ้ยตัวเล็กเล่นไม่ได้ โซล่าจัดการหมดเลยครับ เทคนิคทักษะความสามารถเฉพาะตัวสวยงามมากๆ ดาวิดชิโนล่า ลากเลื้อยฟุตบอลติดเท้า ผมยาวสลวยเป็นเอกลักษณ์ครับอีก กลุ่มคนเหล่านี้แหละครับเข้ามาแล้วเปลี่ยนวัฒนธรรม เสริมวิวัฒนาการให้กับนักเตะอังกฤษเนี่ยก้าวข้ามในเรื่องของภาพลักษณ์เดิมๆ สู่ความแปลกใหม่ และถ้าจะพูดถึงกลุ่มนักเตะที่แบบถูกพูดถึงแบบเป็นหมู่คณะ มีภาพลักษณ์ที่มันน่าสนใจ มีความเท่ หนึ่งในนั้นคือกลุ่มดาวรุ่งของลิเวอร์พูลครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสตีฟแมคมานามาน เจมี่เรดแนป ร็อบบี้ฟาวเลอร์ เจสันแมคเคเทีย เดวิดเจมส์ สแตนคอลลีมอร์ ฟิลบาร์พวกนี้ถูกจับตามองในฐานะการเป็นนักเตะที่ผลัดใบขึ้นมาแทนที่ของรุ่นพี่ครับหลังจากที่เคยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดยุคปลาย 80 ต่อต้น 90 โดยมีเอียนรัช โดยมีจอห์นบาร์นส์เป็นนักเตะตัวเก่าคอยประคับประคอง ซึ่งผลงานในแต่ละคนก็ถือว่าถูกพูดถึงในวงกว้างนะครับเรดแนปก็มีลูกจ่ายที่แม่นยำสั้นบ้างยาวบ้าง เป็นตัวควบคุมจังหวะตรงกลางสนาม สตีฟแมนามานก็ปีกยุคใหม่เลยครับ ร่างระหงล่องลอย ไม่ใช่แค่วิ่งจิ้มใช้ความเร็วถึงเส้นหลังแล้วเปิดเข้ากลาง แต่มีเทคนิคมีทักษะที่การเลี้ยงพลิ้วไหวสวยงามหลบ1หลบ2หลบ3ได้ ส่วนโรบี้ฟอลเลอร์นี่คือ the god เลยครับ จังหวะถล่มประตู จังหวะสับไกเฉียบคมมาก ๆ บางคนเอาไปเปรียบเทียบเลยครับว่านี่คือ New Ian Rush และนี่คือช่วงเวลาที่พวกเขาตกอยู่ในแสงไฟสปอตไลท์แล้วก็แสดงตัวตนออกมาอย่างเต็มที่ครับ ซึ่งบางครั้งมันอาจจะมากเกินไปสำหรับมุมมองคนอื่นๆจนกระทั่งได้รับฉายาว่า Spice Boy ทำไมถึงต้องเป็น Spice Boy ในช่วงเวลาตรงนั้นนะครับ ไม่กี่ปีก่อนหน้านั้นมีวงดนตรีเกิร์ลกรุ๊ปผู้หญิงนะครับที่ชื่อว่า Spice Girl ครับโด่งดังคับฟ้ามาก ไม่ใช่เพียงแค่ในอังกฤษนะครับ แต่ว่าเขย่าวงการดนตรีไปทั้งโลกครับ ซิงเกิลของพวกเขาคือ Wannabe ครับในอัลบั้ม Spice นะครับยอดขายทะลุมากครับ สูงในระดับแผ่นเสียงแพลตินัมแล้วก็เด็กสาวเหล่านั้นกลายเป็นเซเลบริตี้คนสำคัญของประเทศและระดับโลก ไปไหนมาไหนก็มีคนรู้จักรอคอยติดตามข่าวสาร มีเรื่องราวให้ติดตามอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องผลงานเพลงเท่านั้นนะฮะแต่รวมถึงชีวิตส่วนตัวหรือว่าชีวิตนอกวงการด้วย ในขณะที่กลุ่มดาวรุ่งของลิเวอร์พูลก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ พวกเขาอยู่ยุคที่พรีเมียร์ลีกกำลังกระจายไปทั่วโลก การตลาดเริ่มดีขึ้น และรูปลักษณ์ความเท่ของพวกเขาอะนะฮะ ก็ส่งผลให้แต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวนอกสนาม ให้สื่อได้เอาไปเล่นอยู่เสมอ เช่นเดวิดเจมส์โดดซ้อมไปเพื่อไปดีลงานเป็นพรีเซนเตอร์นาฬิกาอาร์มานี่ที่เมืองมิลาน ร็อบบี้ฟาวเลอร์มีเรื่องชกต่อยกับเดียร์ดอกเพื่อนร่วมทีม หรือเจสันแมคเทียกลายเป็นพรีเซนเตอร์ของเจลยี่ห้อ Wash and Go หนุ่มฮอตเหล่านี้ถูกเอาไปจับคู่กับวง Spice Girl ด้วยครับ ถ้าเป็นคำในยุคนี้มันอาจจะใช้คำว่าเป็นคู่จิ้นตื้นลึกหนาบางเนี่ยมันไม่มีใครรู้แบบเต็ม100%แต่ว่าสื่อจับไปเล่นครับโรบี้ฟอลเลอร์ก็ถูกจับคู่กับเอมมาบันตันหนึ่งในสมาชิกของ Spice Girl หรือเจสันแมคเทียก็ถูกเปิดเผยว่าเคยออกเดทกับเมลซี อีกหนึ่งสมาชิกของ Spice Girl ในความแตกต่างด้านอาชีพ แต่มีอะไรเหมือนกันมากมายครับ เป็นกลุ่มคนวัยรุ่นอายุน้อย แล้วก็โด่งดัง มีภาพลักษณ์ที่มันจับต้องได้และชัดเจน มันเลยทำให้กลุ่มเด็กฮอตจากลิเวอร์พูลนะครับถูกขนานนามว่า Spice Boy โดยปริยายครับ พวกเขาไม่ใช่เป็นแค่นักฟุตบอลอีกต่อไปครับ แต่เปรียบได้กับเป็นดารา เป็นเซเลบริตี้ลงข่าวหน้าหนึ่ง และไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลด้วย เรื่องนอกสนามเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่แม้ว่าจะดังแล้วก็ตกเป็นข่าวมากมายขนาดไหนนะครับ แต่ต้องไม่ลืมครับว่าเส้นทางหลักอาชีพหลักของพวกเขาคือการเป็นนักฟุตบอล ถ้าพวกเขามีผลงานที่มันเป็นรูปธรรมความสำเร็จที่มันจับต้องได้คำว่า Spice Boy มันอาจจะถูกมองไปอีกแบบหนึ่งครับ แต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าความสำเร็จนั้นมันสวนทางกันเหลือเกิน เรียกได้ว่าผลงานของลิเวอร์พูลในยุคนั้นเนี่ยนะฮะไม่ได้ดีอย่างที่แฟนบอลคาดหวัง และยิ่งเหนือสิ่งอื่นใดครับ ถูกนำไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งสำคัญอย่างกลุ่ม Class of 92 จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่เติบโตมาไล่เลี่ยกัน แต่กลุ่มเหล่านั้นเด็กๆของปีศาจแดงทะลุไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ทะลุไปแบบประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดมหาศาลมันเลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาครับว่าสุดท้ายแล้ว Spice Boy เนี่ยนะฮะเป็นกลุ่มนักฟุตบอลที่มีสมาธิจดจ่ออยู่กับเรื่องนอกสนามมากเกินไปหรือเปล่า ติดหล่อติดแอคติดเท่เกินพอดี และกลายเป็นผลเสียต่อผลงานในสนามหรือเปล่า ซึ่งถ้าว่าตามตรงมันก็มีแนวโน้มแบบนั้นครับลิเวอร์พูลเล่นได้น่าตื่นตาตื่นใจนะครับในยุคนั้น สวยงาม ยิงประตู มีความตื่นเต้นอยู่ในเกม แต่สิ่งที่มันขาดหายไปคือความสม่ำเสมอครับยกตัวอย่างเอาง่ายๆในปี 1995-96 ช่วงเวลาที่ขับเคี่ยวกันบนตารางคะแนน เกมหนึ่งในความทรงจำก็คือเอาชนะนิวคาสเซิลได้ 4-3 สแตนคอลมอร์ยิงประตูชัยครับ ภาพของเควินทีแกนก้มหน้าฟุบอยู่ข้างสนามนั่นคือภาพคลาสสิกของศึกพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ ชัยชนะเหนือนิวคาสเซิล 4-3 เนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาอยู่บนเส้นทางในการลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง แต่ปรากฏว่านัดถัดมาพวกเขาแพ้ต่อโคเวนทรี 1-0 ซะอย่างนั้นครับ ดื้อๆฉะนั้นโคเวนทรีก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายว่าตามตรงและยิ่งทำให้ตอกย้ำอีกครับว่าภาพของการเป็น Spice Boy เนี่ยมันเด่นแต่เรื่องนอกสนามในสนามเนี่ยไม่ค่อยเป็นโลเป็นพายเท่าไหร่สื่ออังกฤษก็ลุยเต็มเหนียวครับโดยเฉพาะทาง Daily Mail เคยให้นิยามสั้นๆเกี่ยวกับ Spice Boy นะครับบอกว่าพวกเขาสนใจแต่เรื่องของปาร์ตี้ทรงผมรถสปอร์ตและสาวๆ และคำที่มันเจ็บปวดมากที่สุดก็คือคำว่า จริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาสนใจการขึ้นปกนิตยสารมากกว่าสนใจผลงานบนตารางคะแนนด้วยซ้ำไป และถ้าเราจะหาจุดแลนด์มาร์คสำคัญที่มันตอกย้ำความเป็น Spice Boy นะครับแน่นอนครับในศึก FA Cup นัดชิงชนะเลิศปี 1996 นั่นคือศึกแดงเดือดฉบับ FA Cup Final ครับลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะที่ทัพปีศาจแดงเนี่ยเดินทางมาด้วยชุดสูทสีดำทะมึนดูแบบภูมิฐานและเรียบง่ายตามธรรมเนียมของเกม FA Cup นัดชิงชนะเลิศนะครับนักเตะทั้งสองทีมจะลงมา เดินอยู่ที่สนามพร้อมกับชุดสูทอันสวยงาม ข้ามไปที่อีกฝั่งหนึ่งครับลิเวอร์พูลสร้างความโกลาหลและปั่นป่วนมากๆให้กับวงการสื่อ ด้วยการใส่ชุดสูทสีขาว เชิ้ตฟ้าอ่อน ไทสีแดง พร้อมกับติดดอกไม้บนหน้าอกเสื้อ และภาพที่มันถูกจำไปมากกว่านั้นคือภาพของเจมี่ เรดแนปใส่แว่นตาดำลงไปด้วย เท่ระเบิดเลยครับ และถ้ามันจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูลมันก็คงจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปครับ แต่ก็อย่างที่เราทราบไปนะครับ สุดท้ายประตูชัยในช่วงท้ายเกมลูกถอยหลังกลับมาวอลเล่ด้วยขวาเสียบตาข่ายของเอริกคันโตนาทำให้แมนยูไนเต็ดชนะลิเวอร์พูลไป 1-0 ครับ พวกเขาคว้าแชมป์ส่วนลิเวอร์พูลนอกจากจะแพ้แล้ว ยังต้องจมปลักกับข้อครหาต่างๆโดยเฉพาะสูทสีขาวจากอาร์มานี่เนี่ยแหละครับ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านทาง BBC นะครับบอกว่า ผมคุยกับไบรอันคิดซึ่งตอนนั้นเป็นผู้ช่วยนะครับพูดประมาณว่าก็เพราะแบบนี้ไงเราถึงชนะได้ 1-0 จะเรียกมันว่าอะไรดีล่ะความลุ่มหลงความจองหองอันสูงส่งอย่างนั้นเหรอมันก็คงประมาณนั้นนะครับแน่นอนครับผมมองว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระเชิ้ตสีฟ้าไทสีแดงไหนจะสูทขาวกับดอกไม้อีกไหนจะที่เจมี่ เรดแนปใส่แว่นกันแดดลงไปสนามอีกผมว่ามันน่าอายนะที่นักเตะแต่งตัวจัดเต็มแบบนี้ส่วนกุนซือของพวกเขาอย่างรอยเอแวนแล้วก็ผู้ช่วยอย่างโรนนี่มอแรนก็ใส่สูทธรรมดาปกติพวกเขาบอกว่าอาร์มานี่ออกแบบให้ก็จริงครับแต่ผมว่าหลังจากนั้นเนี่ยยอดขายของอาร์มานี่คงตกระนาวเลยนั่นคือสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบอกไว้นะครับภาพจำของกลุ่มนักเตะเจ้าสำอาง ท่าดีทีเหลวปะบนหน้าผากของ Spice Boy ทันทีครับแต่ถ้าเราลองไปพูดประเด็นนี้กับกลุ่มนักเตะหลายๆคนที่ถูกอ้างอิงว่าอยู่ในกลุ่มของ Spice Boy แน่นอนครับไม่มีใครรู้สึกปลาบปลื้มกับมันครับพวกเขาเป็นกลุ่มแก๊งเด็กดาวรุ่งที่อายุไล่เลี่ยกันแล้วเติบโตขึ้นมาโดยมีเอกลักษณ์ของตัวเองเพียงแต่ว่ามันอาจจะขาดใครสักคนหนึ่งที่คอยชี้นำหรือคอยบอกว่าตรงไหนดีหรือตรงไหนไม่ดีหรือตรงไหนประมาณนี้อย่าให้เกินพอดีมากเกินไปเพราะสุดท้ายแล้วฟุตบอลมันวัดกันที่เรื่องของผลงานครับเมื่อผลการแข่งขันไม่ดีทุกอย่างก็แย่ตามไปแม้ว่าจะพยายามมากมายขนาดไหนแต่ถ้ามันไม่พร้อมองค์ประกอบไม่ได้ผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังคุณก็จะกลายเป็นแพ้รับบาปเรื่อยไปแบบนั้นและมันทำให้เกิดเรื่องแรงกดดันสถานการณ์ยากมากขึ้นไปอีกสตีฟแม็กมานามานครับเคยพูดถึงในประเด็นนี้บอกว่าถ้าพูดถึง Spice Boy มันก็จะมีเสียงแต่พูดว่าความห่วยแตกแล้วก็ด้านแย่ด้านลบอยู่เสมอเรื่องราวหมดมันไร้สาระครับที่ผู้คนต่างพูดถึงกลุ่มผู้เล่นลิเวอร์พูลในชุดนั้นเป็นพวกเจ้าสำอางติดแอคแน่นอนหนึ่งในนั้นคือผมด้วยผมมักจะได้ยินคำว่าไอ้นักเตะพวกนี้ทำตัวเหมือนเป็นนักร้องป๊อปสตาร์ ไร้สาระแต่ความจริงคือพวกเราพยายามเป็นมืออาชีพอย่างที่สุดแล้วครับโรบบี้ฟาวเลอร์เป็นหนึ่งคนครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับและเขาย้ำไปที่เกม FA Cup ปี 1996 ที่บอกว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนแปลงแน่ๆครับทุกอย่างมันจะเดินสวนทางกันหมดเลยฟาวเลอร์บอกว่าถ้าได้แชมป์ครั้งนั้นครับเราจะเปิดยุคสมัยใหม่แห่งความสำเร็จเหมือนกับที่ยูไนเต็ดทำไว้ครับ เพราะมันเป็นสัปดาห์สำคัญมาก ๆ ครับ อย่าลืมว่ามันเป็นนัดชิงชนะเลิศแรกๆที่กลุ่ม Class of 92 ของแมนยูไนเต็ดเติบโตขึ้นมา พี่น้องเนวิล เดวิดเบคแฮม นิกกี้บัต พอลสโค และพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในทีมชุดใหญ่ในครั้งนั้นเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะต่อยอดไปยาวนานจนกลายเป็นตำนาน แต่สุดท้ายแล้วโรบี้ฟาวเลอร์บอกว่ามันก็ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นภาพลักษณ์ที่แก้ไขไม่ได้ มันเป็นภาพจำ มันเป็นเรื่องยากที่จะเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกหดหู่และก็รำคาญกับเรื่องพวกนี้อย่างมาก หลังจากนั้นไม่นานครับตำนาน Spice Boy ก็ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์แบบหลังจากลอยเอเวนอำลาทีมไปในปี 1998 โดยมีเชราอูริเย่เข้ามา และอูริเย่ก็เข้ามาค่อยๆ ปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง อูริเย่ค่อยๆ ล้างบางกลุ่ม Spice Boy ครับ เปลี่ยนความคิดใหม่ๆ และเติมบรรดาเด็กดาวรุ่งที่มีความกระหายอยากมี passion สูงเติมขึ้นมาเจมี่คราเกอร์ ไมเคิลโอเว่นสตีเวนเจอราร์ดแดนนี่เมอร์ฟี่ เดวิดทอมสัน โดมินิกมาเทโอ กลุ่มพวกนี้ถูกดันขึ้นมาแทนที่ของกลุ่ม Spice Boy ครับ และแน่นอนครับผลงานจับต้องได้อย่างชัดเจน 3 แชมป์ในปี 2001 หรือลีกคัพในปี 2003 ที่มันชัดๆ แต่ถ้าเรามองว่ายุคสมัยของ Spice Boy มันมีอะไรที่เป็นแง่บวกบ้าง บางทีเราอาจจะต้องมองไปถึงเรื่องของความกล้าที่จะแสดงออกอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของนักฟุตบอลนะครับ เพราะว่าหลังจากที่การตลาดมันเติบโตไปถึงขั้นสูงพรีเมียร์ลีกไม่ใช่ประเด็นหรือเรื่องราวของคนในอังกฤษอย่างเดียวอีกต่อไป มันกระจายไปทั่วโลกครับ และที่สำคัญในยุคนี้เราต้องยอมรับว่าเรื่องของภาพลักษณ์ เรื่องของ PR เรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ย มันมีความสำคัญมากๆ ไม่ว่า product ชิ้นนั้นจะเป็นอะไรนะครับ และถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักเกือบๆ30 ปีที่แล้วครับ ก็ต้องยอมรับครับว่า Spice Boy เนี่ยแหละครับ มันเป็นกลุ่มแรกๆที่ถูกพูดถึงในเรื่องของภาพลักษณ์การตลาดนอกสนาม ต่อให้คุณจะมองพวกเขาอยู่ในแง่บวกหรือแง่ลบ แต่ต้องยอมรับครับว่าอย่างน้อยนะฮะ Spice Boy เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนถ่ายและการเปลี่ยนแปลงจากฟุตบอลลีกดิวิชั่นหนึ่งอังกฤษสู่พรีเมียร์ลีกและสู่ลีกที่ได้รับความนิยมสูงสุดของโลกใบนี้ครับ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าครับ แฟนๆลิเวอร์พูลครับสำหรับ Spice Boy นะฮะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะ มีความทรงจำอะไรบ้างกับกลุ่มคนเหล่านี้นะฮะ Redknapp Macca Fowler Mcatee เดวิดเจมส์สแตนคอลิมอร์ฟิลบาร์หรือใครก็ตามแต่ ลองเข้ามาพูดคุยกันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามของเรานะครับ ทุกช่องทางนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง YouTube Facebook Twitter Instagram รวมถึงช่องทางในพอดแคสต์ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify และ Apple Podcast นะครับ เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast